นิยายรัก เรื่อง ซาตานร้ายบังคับรัก แต่งโดยตา Anutta ตอนที่15ตอนจบ ปกติ เยนุชไม่ใช่คนหนีงานหรือคนที่ไร้ความผิดชอบหรอกคุณ นงเยาว์พูดขึ้นเพราะรู้นิสัยของหลานสาวดี และตนก็พร่ำสอนหลานสาวมาตั้งแต่ยังเล็กว่าไม่มีงานไหนหรอกที่จะสบาย ให้คิดเสียว่ามีงานทำก็ยังดีกว่าไม่มี งานทุกงานล้วนต้องการความพยายาม อดทน มุ่งมั่น ไม่เลือกงานหรือปัดความรับผิดชอบให้ผู้อื่น ไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ แต่ผมไม่ได้กล่าวหานะครับ ราชสีห์รีบพูดด้วยกลัวคะแนนความพิศวาสจะตก แต่เขาเหล่ตามองเมียรักของเขา ซึ่งดูจะหน้าซีด นุชเขาไม่รับผิดชอบผม เขาตีหน้าเศร้า ผัว โอ๊ย ฝ่ามืออรหันต์ตบเพียที่หัวไหล่หนา แล้วราชสีห์ก็แอคติ้งเกินกว่าเหตุจนเธอต้องหยิกเขาแรงๆอีกที เลิกดราม่าสักที คุณน่ะ มันหนังหนา หน้าด้าน รู้ไหม คนแบบคุณไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก นุจรีว่าเขาด้วยความหมั่นไส้ ถ้าผมตายคุณจะร้องไห้ให้ผมไหม เขาถาม ทำดวงตาละห้อย หญิงสาวค้อนขวับหันหน้าหนี ไม่อาจมองดวงตาดำจัดที่จ้องมองเธอเหมือนเด็กมองมารดาที่เว้าวอนน่าสงสาร ผิดกับขนาดตัวของเขาที่ดูถึกเถื่อน ราชสีห์แฝงในตาอันร้อนรุ่ม เขาต้องการเธอเป็นอย่างมาก แต่เธอเกลียดตัวเองชะมัดที่ยังรักและต้องการเขา แม้จะรู้ว่าเขาโกหกเกือบทุกเรื่อง ทั้งเขายังไปเข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเสียอีก ผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง แล้วสุดท้ายเธอก็กลายเป็นส่วนเกินในชีวิตของเขา อย่าได้สงสารหรือหลงคารมคนโกหกนะ นุจรี เธอเฝ้าบอกย้ำกับตัวเอง เอาละ เอาละ เล่ามาสิว่าเกิดอะไรขึ้น คนสูงวัยกว่ารีบพูดดักคอเพราะเดาได้ว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นแน่ๆ และท่านก็ดูออกว่าทั้งคู่ต้องมีอะไรในกอไผ่ ราชสีห์ยิ้ม เขายิ้มเพล นี่คือโอกาสที่ดีของเขาที่จะทำให้เมียมารับผิดชอบความเสียหายของเขา และเขาก็ค่อยๆเริ่มเล่า แม้ว่านุจรีจะปิดปากเขา แต่ เธอกลับถูกคุณยายของเธอดุเสียเอง นุจรีจึงได้แต่นั่งหน้าคว่ำ เป็นปลาทูแม่กลอง เมื่อเธอไม่ขัด เขาก็เล่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเธอ เริ่มคบ เริ่มเข้าใจผิด และเขาก็ยอมรับผิดทุกอย่าง ก่อนที่เขาจะคุกเข่าลงต่อหน้าคุณยายนงเยาว์ของเธอ และยกมือพนมขึ้น ก่อนที่จะสบตากับท่านด้วยความจริงใจ ถ้าทุกคำที่ผมพูดออกมา มีคำโกหกแม้แต่คำเดียว ขอให้ทั้งตัวผมเองและธุรกิจของผม นงเยาว์ทำท่าปางห้ามญาติ ขัดการกระทำของเขา พอพอเถอะพ่อหนุ่ม ไม่ต้องมาสาบานอะไรแถวนี้ นงเยาว์บอกกับเขาด้วยสีหน้าติดจะบึ้งตึง ก่อนจะหันไปมองหลานสาวที่แสดงสีหน้าแดงก่ำ ผมรักหนูจริงๆนะครับคุณยาย เขาเอ่ยกำชับ บีบ มือหนา บนมือนุ่มที่กำแน่นบนตักของเธอ เธอสะบัดมือหนีรีบผุดลุกขึ้นยืนปุบปับโดยไม่ยอมพูดยอมจา นงเยาว์จึงได้แต่ถอนใจยาวๆ แล้วบอกถึงอุปนิสัยใจคอของหลานสาวสุดที่รักให้เขาฟัง พร้อมทั้งสอนสั่งแบบผู้ใหญ่ที่ได้เห็นโลกมามาก และท่านเองก็โตมากพอที่จะเปิดโลกทัศน์ให้กว้าง พอที่จะรับรู้ได้ว่าสมัยนี้โลกทัศน์ กว้าง และท่านก็ไม่ได้ปิดกั้นหรือ เห็นว่าเรื่องเซ็กก่อนวันแต่งงานจะผิดปกติแต่อย่างใด ท่านจึงมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะให้การต้อนรับเขา เพราะอีกอย่าง เรื่องทุกอย่างมันก็แก้ไขไม่ได้แล้ว ราชสีห์ ได้เรียนรู้ว่าการได้นุจรีมาเป็นเมีย ต่อให้สิ่งที่เขาทำมันมีเหตุผลมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเมียบอกว่าผิด เขา ก็ต้องผิดอยู่วันยังค่ำ เมื่อตกลงกับผู้เป็นยายได้ เขาก็รีบตามเมียรักไปที่ริมแม่น้ำซึ่งมีศาลาเอาไว้ รอพระ พายเรือมาบิณฑบาตยามเช้า เขาเห็นนุจรีนั่งกอดอก เธอถอนใจอยู่ชั่วครู่ เขาจึงยิ้มหวานแล้วนั่งลงเคียงข้างเธอ ละแวกใกล้เคียง ไม่มีผู้คนโผล่มา เขาจึงวิสาสะกอดร่างอันบอบบางที่ไม่รู้ตัวว่าเขามาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ อุ๊ย หญิงสาวร้องอุทานด้วยความตกใจ จะดิ้นรนก็ถูกกอดถูกหอมดังฟอดฟอด คิดถึงเมียรักใจจะขาด เขายังคงทำอย่างที่ใจอยากทำโดยไม่สนใจสิ่งรอบกาย จะบ้าหรือไงคุณ เดี๋ยวก็มีใครมาเห็นเข้าหรอก ผมไม่สนหรอก อุ๊ย เขาสะดุ้งเฮือก เพราะศอกเล็กๆดันกระทุ้งโดนแผลของเขาทำให้เธอตกใจจนหน้าซีด เขาเจ็บจริงๆนะ แต่ก็โคตรคุ้ม เพราะมีเธออยู่ในอ้อมกอดนุ่มนิ่ม ร่างอันบอบบางอ่อนแอนทำให้เขาอยากจะรักเธออีกหน และก็อีกหลายๆหน เขารึคิดถึงเธอใจจะขาด เธอก็เอาแต่จะหนีเขาอย่างเดียว ผมรักคุณนะนุช ผมรักคุณคนเดียว ผมขอโทษที่ไม่บอกคุณเรื่องแต่งงาน เพราะผมไม่เคยคิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้ ให้อภัยผมได้ไหมที่รัก เสียงที่เคยทุ้ม กลายเป็นออดอ้อน คนโดนบอกรักได้แต่เขิน แต่รู้ทั้งรู้ว่าเขาทำตามแผนของวรรณศรี แต่เธอก็ยังคงรู้สึกแย่อยู่ดี เพราะเธอก็ไม่เคยมีความลับต่อเขา แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกว่าเขา ที่มีความลับต่อเธอ เมื่อเห็นว่าเธอยังโกรธ จึงลุกขึ้นมาคุกเข่าต่อหน้าเธอ เขารู้สึกเหมือนจะคลั่ง ถ้าเธอยังไม่หายโกรธ และตอนนี้เธอก็รู้สึกไม่ดีที่เขามาคุกเข่าอยู่ตรงนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครมาเห็นเขาหรือเปล่า นะ นุช ที่รัก ได้โปรดอภัยให้ผมเถอะนะ ผมบอกพ่อกับแม่เรื่องของเราแล้ว และท่านก็พร้อมจะมาขอคุณด้วย เขาพูดเพราะเธอก็รู้จักพ่อแม่ของเขาที่ทำงานมาด้วยกัน อีกอย่างเขาก็เคยเกริ่นว่าเขาคบกับเธออยู่ นี่คุณลุกขึ้นนะ คุณไม่อายแต่ฉันอาย ยกโทษให้ผมสิ เขายังอ้อน และยังขอร้อง ทำหน้าเหมือนลูกแมวสำนึกผิด ก็ได้ สิงโตยิ้มเพลเมื่อเห็นแก้มนวลออกสีเลือหน้าหอมหน้าฟัด แต่งงานกับผมนะ นะครับ นะ อะไรนะ ใครจะแต่งงานกับใคร นุชนาถที่เพิ่งมาถึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอันบึ้งตึง ทำให้สองสายตาหนุ่มสาวหันไปมองผู้มาใหม่ แม่ นุจรีเอ่ยด้วยความตกใจ ขณะที่คนตัวโตไม่มีทีท่าว่าจะตกใจเลยสักนิด เขายังนั่งอยู่ท่าเดิม ไม่สนใจท่าทางทะมึงทึงของมารดาของเธอ ที่สำรวจเขาตั้งแต่หัวจรดหัวเข่าและหัวเข่าขึ้นไปบนหน้า สวัสดีครับคุณแม่ เขาเอ่ยอย่างสุภาพ และไหว้ท่านอย่างสุภาพอ่อนน้อม ขอโทษทีนะ ฉันมีลูกคนเดียว พอมาถึงตอนนี้ ราชสีห์ก็รู้เลยว่านุจรีได้ความโหดมาจากใคร แม่นาฏ เรียกทุกคนขึ้นมาคุยกันบนเรือนนี่เถอะ ข้างนอกผู้คนพลุกพล่าน เดี๋ยวจะเป็นขี้ปากชาวบ้านเปล่าๆปลี้ๆ คุณยายนงเยาว์เอ่ยออกมาอย่างตัดบท ทุกคน จึงชักแถวกันขึ้นบ้าน คุณนุชนาถหยิกแขนลูกสาวด้วยความหมั่นเขี้ยวจนเจ้าตัวร้องโอยโอยเมื่ออยู่ลับหลังผู้คน เธอสะดุ้งเฮือกๆตามแรงหยิกของมารดา แต่สิงโตตาไวรีบหันมากอดเธอเอาไว้ คุณแม่ครับ จะทำก็ทำผมเถอะครับ ผมผิดเอง นุชนาถถลึงตาใส่เขา แล้วหันไปหยิกเขาแทน โอ๊ย โอ๊ย สิงโตหนุ่มร้องเสียงหลง สม แทนที่จะสงสารเขาหญิงสาวกลับซ้ำเติมเขาใส่ ก่อนจะเชิดใส่อีกรอบ ราชสีห์ เริ่มต้นเล่าเรื่องที่ผ่านมาอีกครั้งอย่างไม่หวาดหวั่นหรือเกรงกลัว เขาผิด เขาก็พร้อมจะรับผิดชอบ นุชนาถทำสีหน้าไม่รับแขก ราชสีห์จึงเอ่ยสารภาพ ผมรักนุช ผมรักลูกสาวของคุณแม่จริงๆนะครับ เขาบอกออกมาด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นและจริงจัง พ่อแม่ของผมท่านก็รับทราบและไม่ขัดขวางเรื่องของเรา นุชนาถ งอนทั้งลูกสาวและว่าที่ลูกเขยแต่ ยังไว้ท่า แม่ของเมีย แล้วแกล่ะยายนุช แกรักคุณสิงห์เขาหรือเปล่า คราวนี้คนที่โดนโยนเผือกร้อนๆมาให้ถึงกับอึ้ง เธอไม่เคยพูดถึงความรู้สึกจริงๆออกมาเลยสักครั้ง สายตาทั้งสามคู่ จึงจดจ้องตรงมายังเธอ ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องแต่ง นุชนาถนึกรำคาญเสร็จแล้ว คุณกลับไปเถอะ ฉันไม่ยกลูกสาวให้หรอก อยู่เป็นโสดมันเนี่ยแหละ รักค่ะ นุจรีรีบออกมาอย่างละล่ำละลัก เพราะกลัวแม่ไม่ยอมยกเธอให้เขาจริงๆ ทำให้นงเยาว์และนุชนาถ แอบลักลอบยิ้มให้กัน ทันทีก่อนจะรีบซ่อนสีหน้า และราชสีห์ ก็หันไปจ้องเมียรักเขม็ง เพราะเพิ่งเคยได้ยินเธอเอ่ยคำรักออกมาเป็นครั้งแรก เขาหรือบังคับแทบตายกว่าเธอจะเรียกเขาว่าที่รัก แถมยอมเรียกแค่อยู่บนเตียง แต่ตอนนี้เธอถึงกับ บอกรักออกมาต่อหน้าทุกคน หนูกลัว หนูกลัวจะเสียเขาไป ตอนที่เขาถูกยิง หนูก็เลย เธอพูดแล้วเผลอสูดจมูกที่เริ่มฟุดฟิด ขอบตาก็เริ่มร้อนผะผ่าว หนูเพิ่งจะรู้ตัวว่าหนูรักเขามาก หนูกลัวจะเสียเขาไป มากกว่าเขาจะไปมีคนอื่นซะอีก ทุกคนต่างอึ้งกันไปหมด เมื่อได้เห็นน้ำตาหยดโตๆของนุจรี ปกติเธอปิดบังอารมณ์มาตลอด ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้เธอจะถึงกับเผลอปลดปล่อยอารมณ์ที่อ่อนไหวออกมา ราชสีห์กุมมืออันบอบบางมาจูบ ผมอยู่นี่ ผมอยู่ข้างๆคุณ เขากระซิบข้างหู ทำให้เธอเผลอก้มหน้าลงซบไหล่หนาของเขา ผ่อนลมหายใจสะอื้นออกมาจนตัวโยน ทำให้เขายิ้มเหมือนสิงโตที่ได้เขมือบลูกแมวน้อยเข้าไปจนท้องป่อง จึงได้ใจเผลอกอดเขา จึงได้ใจเผลอกอด นี่ ปล่อยลูกฉันนะยะ นุชนาถเอาพัดสานที่วางอยู่ใกล้มือมาตีเขาให้สะดุ้งกันไปหมด ผมขอโทษครับ คุณแม่ ผมขอโทษครับ เขายิ้มแย่ๆ และหันไปมองเมียรักของเขา รีบๆพาพ่อพาแม่มาสู่ขอลูกฉันซะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องตกไม่ต้องแต่งมันหรอก แม่ยายยังขู่ไม่เลิก ราชสีห์ยิ้มเพล ว่าไงยายนุช สาวน้อยเหลือบตาขึ้นมอง เธอจึงสูดจมูก ไม่กล้าสบตาใครๆ ใบหน้าแดงก่ำด้วยความอับอาย หนูก็ต้องแล้วแต่แม่กับยายสิคะ สาวน้อยว่าอย่างเอียงอาย ราชสีห์แทบจะกระโดดจนตัวลอย แต่จำใจต้องรีบเก็บอาการ ทำได้แค่รีบโทรศัพท์แจ้งกับพ่อแม่ให้บินกลับมาขอเมียให้เขาไวๆ ยังหรอกพ่อหนุ่ม การแต่งงานน่ะ มันไม่ใช่ตอนจบ มันคือการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ต่างหาก นุชนาถเอ่ยกับเขา และทั้งลูกสาว ว่าที่ลูกเขยทั้งสองต่างตั้งใจฟัง แต่สำหรับทั้งคู่ต่างเห็นข้อดีข้อเสียของทั้งสองหมดทุกอย่างแล้ว วันต่อมาพ่อแม่ของราชสีห์ก็มาสู่ขอนุจรีจริงๆ ที่เขาได้เอ่ยไว้ ทั้งคู่ได้แต่งงานกันตามประเพณีอย่างที่เขาบอกไว้จริงๆ งานใหญ่ตามฐานะของเขา ไม่มีใครกล้าตำหนิที่เธอเป็นเพียงลูกตาสีตาสา เมื่อจบงานนุจรีจึงเตรียมจะเลาะฟันรุ่นพี่ที่บอกจะหัวเราะให้เธอ ให้ฟันหัก ถ้าหากว่าเธอกับเขาได้แต่งงานกันจริงๆ ทำให้เกิดเรื่องข้อพิพาทกันใหม่ในวงเล่า ส่วนอัดน่ะหรอ พอมาได้เจอกับเพื่อนเจ้าสาว ก็เริ่มจีบเพื่อนรักของนุจรีที่ทำเกษตรพอเพียง ปีต่อมาหลังจากงานแต่งอันยิ่งใหญ่จบลง เธอก็ท้องแบบปีละคน สรุปราชสีห์มีลูกเกือบจะตั้งทีมวอลเลย์บอลได้ เขาแทบจะขอร้องให้เมียรักหยุดทำงานและมาเลี้ยงลูกแทน แต่พอห้ามไม่ได้ก็เลย support ให้อย่างงาม เธอจะได้คอยอยู่ใกล้เขาและใกล้ลูก เขามีความสุขมากและต่างเข้าใจกัน ทั้งสองปรับตัวเข้าหากัน ได้เป็นอย่างดี เพราะเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน และค่อยๆปรับตัวเข้าหากันใหม่ จนแทบไม่มีอะไร ที่ไม่เข้าใจกันเลยสักนิด สุดท้าย ราชสีห์ก็สามารถรักษาสัญญา และต่างมีความซื่อสัตย์ต่อกันเป็นอย่างดี คราวนี้ไม่มีอะไรที่เมียรักของเขาไม่รู้เกี่ยวกับตัวเขา นุจรีก็เช่นกัน ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเธอที่เขาไม่รู้ เพราะเธอก็ยังต้องทำงานกับกลุ่มผู้ชาย ต่างคนต่างเข้าใจ คนพูดหนึ่งคนอีกคนต้องหยุดฟัง ลูกทั้ง5คนพยายามซึมซับคำสอนของบิดามารดา และพวกเขาก็อยู่กินกันด้วยความเข้าใจ คำว่ารัก พูดบอกกันทุกวัน ที่รัก วันนี้ผมบอกรักคุณหรือยัง เขาถามเสียงหวาน ขณะอุ้มลูกคนเล็กในวงแขน ยังค่ะ เขาจึงยิ้มอ่อนโยน ผมรักคุณนะ บอกแล้วหอมแก้มของเธอหนักๆ ฉันก็รักคุณค่ะ เธอหันไปจูบแก้มสักๆของเขาเช่นกัน ลูกๆ มาบอกรักแม่เร็ว ราชสีห์บอกเด็กๆ เด็กๆจึงเงยหน้ามอง บอกรักมารดา แบบแย่งกันพูดและเรียงคิวมาหอมแก้มของแม่ ตัวเล็กสุด หอมแรง ฟัดแก้มแม่ซะแทบช้ำ เบาๆหน่อย นั่นของพ่อนะ ตัวเล็ก เขาดุแบบไม่จริงจัง ทำเอาทุกคนในบ้านต่างหัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข อวสาน จบแล้วนะคะ นิยายรักเรื่องซาตานร้ายบังคับรักตอนที่15เป็นตอนจบเนาะ เหมือนตอนที่แล้วตาจะบอกตอนผิดหรือเปล่า ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังจนจบนะคะ เรื่องสั้นๆหน่อยเนอะ ตาพยายามทำให้มันไม่ซับซ้อนนะคะ เพราะว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกค่ะ วันนี้ก็เวียนหัวอีกเนาะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ลงนิยายใหม่วันนี้เลยหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตาจะลงคลิปนี้ในตอนเที่ยงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ ตายังฝากเช่นเดิมนะ เรื่องรายได้เนาะ นะคะ เรื่องเงินเดือนนะคะ ก็อย่าลืมจ่ายให้ตาด้วยเนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ รีบขอบคุณไว้ก่อนกลัวไม่ได้เนาะ ยังไงก็ มีอะไรก็เข้ามาคุยกันในคอมเมนต์นะคะ อยากให้นิยายเรื่องต่อไปเป็นเรื่องแบบไหน อยากให้ เดี๋ยวนะ ตาน่ะมีเรื่องอยู่แล้ว เอาเป็นว่าอยากฟังแนวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูเนาะ ถ้าเกิดแต่งให้ได้ก็จะแต่งยกเว้น แนว ทะเลทรายตาปฏิเสธไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตาไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีประสบการณ์จริงๆอะ ตาก็ไม่อยากเขียนเนาะ ก็เขียนเอาไว้แล้วนะ เรื่องอะไรนะ ชมพู ที่นางเอกชื่อชมพู แค่นี้ก็ลืมแล้วเห็นไหม พอมันคิดเรื่องใหม่แล้วเรื่องเก่านี้หมดปัญญาจะจำเลยค่ะ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ ยังให้การสนับสนุนตานะ ตาก็ยังฝากเหมือนเดิมนะคะ ก็ ยังไงก็รักษาสุขภาพของคุณด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆเนาะที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ หาตอนไหนของตาไม่เจอนะคะ ก็ เข้าไปใน playlist ในช่องของตานะ ก็จะเจอ นิยายเนาะ อย่างเช่นเรื่องนี้ชื่อเรื่องซาตานร้ายบังคับรักนะคะ คุณก็เข้าไปในซาตานร้ายบังคับรักแล้วคุณก็จะเจอเนาะ กด play นะคะ กด play แล้วมันก็จะรันให้คุณตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ มันจะรันให้คุณเนาะ จนถึงตอนจบเลยเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วย รบกวนคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ